ให้เดี๋ยวไป
หึสิสอนเป็นนำเจ้า
สิบ่คำบนหอนหน้า
ไปพี่น้อง กา มาอยู่บ้านมือค้ามพี่น้องเนาะหากันมาหอดพี่น้องเนาะมาหอดเดือนนี้แหละ หากันหอดเนาะเฮาก็ สิได้พาเมียออกหน้าพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สกอยพี่น้องเนาะอ้าวกาดทักทายสวัสดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง
คือสั่งกันหน บอกยังไงนึกก็หัวขวนนะหนน
สิพาเมียออกหน้าเนาะพี่น้องสิไปเก็บหอยพี่น้องนี่เนาะ ยินข่าวว่าหอยหลายหลายอยู่นะเอ้า
ห้อยห้อยอันนั้นจะกินบ่พอ
เอา ไปเกี่ยวก็โลดไว้ สิพากันไปเก็บหอยเนาะพี่น้องเนาะมาออกมามือค้ามพี่น้องว่าสิ พาเมียมาเปิดหูเปิดตาที่แบบ
เปิดจะใส่อยู่หน้า
โล่งๆ อยู่ตรงหน้า <laughs> มันยังโล่งนะสิพาเพิ่นออกไปจอบลูกสาวเพิ่นเลยนะเพราะว่า
เปิดหัวใจ
บ่ได้เห็นดนนะเนาะว่าเป็นจังไดเนาะใครกะลูกกะหมู่หลักเอาไปพี่น้องเนาะ
ลานเล่นดอก
ก็เลยสิไปจอบเบิ่งแล้วสิพากันเก็บหอยนำพี่น้องเนาะสิมาเฮ็ดแจ่วอันอะไร
หอน
เฮ็ดจังได เด้อพี่น้อง นี่ก็เป็น
ไป
เอาดๆ
มันฮ้อนี ก็มันฮ้อน <laughs> ถือซอกัน โอ้ย โมหอนกับโมหอน
หอนยังตอนนี้เนาะพี่น้อง
แหม ก็บ่ตัวนี้
สิพากันเก็บหอย
มันหอนตัวนี้
มาเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดกินพี่น้องแจ่วส้มเนาะกินแบบ ต้มออกมาแล้วก็เลี่ยนๆแจ่วซีฟู้ดโรย ตัก เคลียร์เขาเลย
ไปเอาไหม
<laughs> ไป
ต้มไก่ด้วยนะเห็นไหม
ไปเอาไก่มาต้มเลย
มันบ่ไปเลย
ไปพี่น้อง
ไปกันเลย
อุ๊บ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  จะได้กลับเมื่อแล้วพี่น้องเนาะจะได้เมื่อปากเซ่แล้วเนาะเฮาก็ออกมาแต่บ้านของ Khamseng พี่น้องก็ออกมาเส้นทางใหญ่แล้วพี่น้องมาเฮือนเอื้อยเนาะ นอนอีกจัก คืนหนึ่งสองคืนก็ออกเมื่อปากเซ่พี่น้องเนาะเมื่อพบพ้อกันอยู่พุ่นแล้วโมโมกูหลายๆคนกันพี่น้อง ก็ ยังมีแผนมีเวลามีแผนวางแผนไว้ว่าสิไป หลายบอนอยู่ดอก ยังรอโอกาสรอ
เมื่อจะซื้อเมื่อทางไหน
เวลาก่อนพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องบ่สักษาสิเวลาเนาะ
ซื้ อเครื่องดื่มชูกำลังขอจะได้ให้ได้
ไม่ใช่
นี่ ลง
มันมีเงินนะที่
ซื้อนะ
ฮะ
เอาซื้อมา ซื้อ
คือยัง
เนี่ยซื้อนะ
มันมายังซื้อ
ไปซื้อพยายามมาก
ผมขายเครื่อง
โอ้ หมดแล้ว
เบิ่งทางค่อยๆที่มันดีดสิค่อยเด้อฮะ
อ๋อ มาหน้า มาหน้า
จังหวะ
นี่ คือว่าหา
น้ำน้อยน้อย
เต้นคือสาวพร
ไป พี่น้อง ใช่ละไก่ดิ ไก่เฮามีเก้าโต้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ
สอง นั่นแต่แปดโต
2 4 6 8
กู
หาย
กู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 
หาย
ไก่
หายอีเลยพี่น้อง มันไข่บ่ได้ทำหมดแล้วเนาะ
จับ
เห็นแต่แปดพี่น้องบ่เห็นอีกแต่ตัวหนึ่งเนาะ
ไป
ไปพี่น้องเดี๋ยวแหละจังเบิ่งเดี๋ยวสิไปเบิ่งไก่บ่
โอ้
ไปเบิ่งเบิ่ง
ไข่บ่จัก
เดี๋ยวสิพาพี่น้อง FC ลงไปเลาะเบิ่งเขาหน้า เอื่อยเนาะแล้วก็เลาะเก็บหอยนำกันพี่น้องเนาะ
อ่าพี่น้อง
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเนาะ
แรงคักแรงแน่เลย
อยาก <coughs> มาอยู่พี่พี่น้องมาอยู่พี่ก็คิดฮอดบรรยากาศอยู่พุ่น เมื่ออยู่พุ่นพอคิดฮอดบรรยากาศอยู่พี่พี่น้องเนาะซักเสียจะได้พี่น้อง
อยู่พุ่นก็อยู่พี่ ต้อง แบ่งครึ่งก็อยู่พี่เขาอยู่พุ่นอะ กินหอยก็โทรหากันเอ้า เนาะอาจารย์บ่
เมื่อ
เออมื้ออื่นมาส่งขออยู่คิวรถเลยเออ
ใช่ เดี๋ยวจะมาส่งเลยจังหน่อยนี่
เออ เออ
จะนี่มาส่งจะเลยนี่
จะยืดสิเรื่องคำบอกอะไรเออไป
เดี๋ยวมาส่งจะเลยจะนั่น
ป่าเก็บป่าเก็บป่าเมื่อนี่ไปเนี่ย
เจ้าเคยมาเก็บบ่แล้วนน
เฮ้ย
ที่อะไรนี่
แทบป
เกิดไปถือไปเลยบ่
ถือเปียกนะเว้ยดีได้ข่อยนี่
พี่มาลงน้ำไปเต้
ยังมาขั้น ยังมาขั้นไปสิ
สิย่างไว้ที่เกิดพอมันดีด เก็บหอยกันพี่น้องเอ๋ย เก็บแล้วเฮาก็สิค้างไว้ก่อนเนาะจะคืนหนึ่ง
แต่ว่าถ้าบอลได้มันเป็นว่างๆนี่แม่นหอยพี่น้องเนาะ
นี่ใส่
เบิ่งก่อน แบบว่ามันกินไปนะเด้ๆเห็นบ่
บ่
หมู่บอลหมู่สามใช่ไหมเนาะแบบมาดำใช่ไหมพี่น้องบอลได้หอยมันกินเนาะ
เออ ที่มันใหญ่บ่ทันเนาะ ถ้ามันใหญ่ทันมันก็กอดอยู่หั่นแล้ว ไม่ยอมปล่อยอุปา
แถวนี้น้ำบ่ค่อยคั่งปานใดเนาะมันก็บ่มักอยู่ปานใดพี่ บ่น้ำ ข้าง
<laughs> พลอยเฮ้ยเฮ้ย เกือบพลอยจะ <laughs> อี
นี่ไผกินหอดบรรยากาศตัวนี้พี่น้อง
บรรยากาศตัวได้
บรรยากาศเชิงกงใหม่
เออ
เห็นไอ้ที่หลายๆคนอยู่ถามมาโอ้ย
อดีตรักใต้ต้นกระโดน
ไอ้กินหอดอันตอนพวกน้องๆถ่ายคลิปอยู่ต้นใหม่เด้นะ
ต้นกระโดนพี่น้อง
อยู่เต็มเลย มักบรรยากาศตอนถ่ายคลิปอยู่ต้นนี้พี่น้องเนาะ นี่มันจะเป็นหางเนาะ เป็นหางเป็นหาง
ถ้ามีไหมเนาะก็สิต่อเติมอีกถ้าตกแรงพุ่นเลยพี่น้องตกหน้าแรงพุ่นเลยจึงสิต่อเติมมันอีก เพราะว่า มันแคบเนาะมันขึ้นอยู่หลายคนบ่ไหล
เราต้อง ใส่ลักอีกพี่น้องเนาะมาเห็ดหางแบบพอได้นั่งได้จัก10 คนพุ่นนะ
ซุ่มแซวกันเนาะพี่น้อง มันจะเสียผู้สาวมานี่ต้องเอาสำระดับ40 กิโลมันจึงได้หลายคน
เนาะ
เออ บัดพอเอามาพอก็เอาซ้ำ50ผู้บ่าว นี่เด้หอยนี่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  นี่
<laughs>
อ่ะป่านผ้ากันยาง
ปลดเกิบปลดเกิบยางเลย
ยางตามแนวเลยบ่
นี่พี่น้อง
บ่ใหญ่ได้ขอเห็น
ฮะ
ขอเห็น
ใจเห็น
เออ
อันนี้เห็น ไปว่าซักช้าพี่น้อง นี่เดี๋ยว
อ่ะไปอ่ะ
มา
เดี๋ยวฉันจะเก็บไอ้
เดี๋ยวถือ
เอ้ยกระปูเน่าไม่ใช่แกงทำไม
ปลดเกิบปะ เน่าบ่ได้แกะเน่าในอันนี้เอง
นี่หอย
นี่พี่น้องเนาะเป็นข้างหน้าเขาเองเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ เดินลุยเอาเลยนี่ อู้มีแต่หอยนี่ คือเอา นี่
บ่น่า
หน่วยน้อยบ่ต้องเอาเด้อ เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่เลย
เอาได้ด้วยหน่อยฮะเก็บออกน้ำ ไม่เดือเอาฮะ
มันเลือกเอาเนาะ
เออ
มันอยู่มันมักอยู่น้ำหอยตีนเขาเนาะ
มันไม่ปัก มันแดงก็จะทางหน้ากระปูพี่น้อง เด้เฮ้ยกระปูกระปูเฮ้ยกระปู
ฮะ นน
เอาแน่ ฮั่น
อันนี้
เอาปะจอง
ตัวนั้นเอาเลย เมื่อค้างป้ามืออื่นตั้มเนาะ เนาะ
แกงหน่อไม้ก่อนตำก็จะไปเอาไม้
มากบ่ อู้ ตั้มกระปูนี่คักโลด
ไปเอาไม้ไป
โอ้เก็บเอาโลดนี่พอลายเก็บเอาเบิด เอาไปตั้มมัน ตั้มกระปูหน้าแซ่บไปแท้
ทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เอาสิ กินกระปูอัน กระปูหมากระปูเยอะหมากระปูยังไง มันแพง เอาบ่มีเงินกินดอก มากินตั้มกระปูหน้านี่ก็รู้สุดแล้วเฮา
เขาเคยชอบเห็นเหรอวะ เออนี่อันบักใหญ่นี่เฮ้ย
ฮะ เบิ่งจุดก่อน ฮะ
อันบักใหญ่เด้อ
ใส่ อู้
หันอันนึงนอน
ซ้ำมันนั่นเลย
ทำอี
ซ้ำแม่งอันนั้น
ทำอี ซ้ำอีสังเดี๋ยวนี้
ทำคำถาม
ยังเป็นนาไปเต้นน
ให้ละมัน
นี่ นี่ ลายอยู่พี่นะ
คอยเหยียบแต่เข่าเว้ย
อ้าว
ป้าเฮ้ยป้า
ฮะ
ป้าป้า
ป้ายัง
ปักเลย
กระปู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  นนนนนนน เร็ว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  นี่นี่นี่งามมักใหญ่มันเอาให้บ้าวเนี่ย เอาให้เอาเนี่ยเร็วเร็วเร็วมันจะเข้าอันนี้นี่ พี่ มันสิเข้าอัน ขี้พุ่น เอามาเบิ่งก่อน เอามาเบิ่งก่อน ได้บ่เลย
พอ
สองมือเต้
นี่
จับเนี่ยมาคือเบิ่งก่อน
โอ้งามจีให้ดูเขาเด้
นี่พี่น้อง
ปูนา
งามใหญ่เลย
ใส่เลย
มาเลยมาเลย มืออื่นหน่อยเนาะ
ฮะ
กระปุกขนาดลายเนาะ
เออ
พี่น้อง
เฮ็ดซาซิมิปูนะ
เสียด ทอดอุสันซะทอดชีกรอบๆเนาะแล้วก็ตำบักหุ่งหน่อยเนาะ
ทอด
อันนั้นกินบ่นน นี่พี่น้องหอย โอ้ เฮ็ดคักๆเลยพี่น้องมื้ออื่นนี่
แซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ไปเจอกันในช่องของญาติพี่น้อง
สายกินสายแดกอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง
อยู่อ่ะจ้า ช่วงนี้ก็บ่ได้แนมกล้องเลยพี่น้อง แนมแต่เฟือนอย่างเดียว
เนี่ยมาห้อยกับมันแนมยันเหยียบพวกเข่ากับมันน่ะ อย่าลืมแนมกับปูน้ำเด้อนน ส่วนลายนี่ ฮะใหญ่บ่เลย นี่มันเป็นวางเป็นวางส่วนลายมีแต่หอยกับกระปูพี่น้องเนาะ นี่เด้สองโต้อยู่บนเดียวเฮ้ย สามโต้ หักบ่มีงามใหญ่ปานใด อันนี้หอยหน่วยใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่มันไปใส่แล้วกระปู
เด้แต่งงานไง
อันนี้เอามาโซ่กล้องพี่
บ่เห็นแล้วกระปู
นี่ พี่น้องนี่นึ่งเลยนี่ อ้าวนี่ เอาอีกนี่พี่น้อง โอ้ไปเลยไปเลย
นี่
นี่พี่น้องสอง ไปสั่นเลย
บ่เห็นแล้ว
ไปเลย
เห็นเออทางนั้นไป
ปูนห้อย
อันนี้นี่ตัวนึงนั่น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 
นี่เด้อุ้ยสอง พี่น้องพี่น้องนี่มือแล้วนี่มือแล้ว หยุดก่อนหยุดก่อน
ได้สองตัวได้ยัง
สู้นะ ใส่นอหอยก็เห็นนี่หน่วยบางใหญ่
ได้ใจหอย
มึงเข้ามาเบิ่ง ลายดีพี่น้องรอนะแคมขั้นนี่ลายห้อยอันนั้นกระปู ห้าแต่บักงามข้าวๆฮัลโหลนี่เด้ตัวหนึ่งนี่
ใหญ่บ่
เติบอยู่ เลยเลยเลย นี่
อื่นนี่แซ่บๆลาปลาก้อนพี่น้องเอ้ย
นี่กระปูเฮ้ นี่
คือน้ำลายถาแล้ว
นี่พี่น้อง
ขอยยานมอนมื้ออื่นนี่ขอยสิ
ตำโอ้โหสีเผ็ดๆจะหน่อยพี่น้อง มัก
เลยกะจี้ห้อยเนาะพี่น้อง
เพราะว่า มักรสจักเนาะ
จี้ห้อยส่งเครื่อง
เออจีหอยส่งเครื่อง ลาบแจ่ว
ซีฟู้ด
แล้วก็ ทอดกระปู ขุยตำบักหุ่ง น้ำลายแตกสวดสวดพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
งามใหญ่บ่
ได้บ่ โอ้ย
ไงเป็นไง
จะเป็นอีกจังค่ะ
เบิ่งนี่พี่น้องมากินเป็นเบิ่งเป็นเบิ่งป้าทุ เบิ่งนี่มันกัดป้าผุเลยเขาพวกเขา
อ่ะ ไม่
เขาก็เห็นแบบว่า
ระวังเหยียบพวกเขาด้วย
ดูหอยตีนเองกับเอ็นเอง
เอองามสางเนาะอีเนาะ เดี๋ยวไปเขา ไปทำไมเหยียบแต่เขาวันนี้ มันมาแล้วเขา
อย่าพาได้กระเบื้อง เอางมเข้ามา
โอ้
ไอ้บ่ได้
โอ้ไป
ไปเด้
ไป
คุณเห็นบ่
เอานี่เมื่อนี่
มานี่ก่อน
เออนี่วางรัดนี่
เขา
เอาเขาเลย
เห็นบ่
เอา หายตัว
หายตัวไปใช่หรอ
อันนี้ดิวางอัน นี่วางนี่
อีกตามคุณนี่หนู ตามคุณให้ตีตัวเอง
เออ
กระบู
กระปู โอ้ปลาคอพี่น้อง
แถวนี้นี่นะมันเข้ามา
มันดุดเนาะ ส้มต้มไป
นี่ไม่คิด
บ่เห็นสับก็ยานมาพี่แล้ว
สบายดีไหมเลย
เขาบอกใช่ว่าบีเป็น
เอาก็ว่าสบายดี
สบายดี
เออ โหพี่น้อง ยัง ห้องกันกระจัดอยู่นี่พี่น้อง ก็ได้ลายเนาะ นี่ของลานพี่น้อง ลานกับมาเลนมันน้ำรัง เครื่องคุดำ ตัวเครื่องทางซีพี่น้อง หลากหลายพี่น้อง ได้ป่ะ ปลาหิวกระปูไปเลย ปุเลยสองปุเลยสาม <coughs> ทำสิกินพี่น้องเนาะ คือว่าแล้วเนาะสีตำมะฮุงตำ จะไปกินน้ำอ้าวบ่
เออ
บ่อ้าวสิทอด คักๆทอดกระปู
หูเลยนะ
แล้วก็ตำมะฮุง แล้วก็แกะกินก็ตำมะฮุงโก้ เจ้าบ่ทันได้เคยกินบ่จัก
เคยกินนะเบล
เออเบลทอดให้กิน
ทอดชื่อไหนขอ
ทอดซื่อๆ
อืม
บ่ได้ตำมะฮุง
อืม
เออบ่แซ่บ
บ่ทอดชื่อตั้มห้องน้ำ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งแน่ พี่น้องแต่งาม
นี่นี่
บักลายมันไม่แต่กระปูแฮง
แต่งามเนี่ยเลยเลย
นั่นตัวนั่น ไปนะ ไปกลับ
จะมาใช้ขู่
เอามาที่เฮือน
มาแต่บ้านผู้ โอ้
ขุบเขาเองอ่ะ
นี่
คนน่ะ
ก่อนสิกลับนี่ม่านพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ได้บ่ เห็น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 
ไป
มันละบ่ ขาดได้บัดนี้
มานคักพี่น้อง มันเยอะเกินไปไหม
คนไปเหยียบเขาเข้ามักลายนี่เฮ้ย
ชัวร์จ้ะ
เฮ้เขาบ่ได้เหยียบ
อ้าวเฮ้ยกันนะ
เออ
เฮ้ยกันนะ เจ้าข้างแม่เด้ แม่จะบ่กินหรอกแม่จะซื้อนั่นกิน
เอาแม่นี่นนล่ะ
ฮะ
กระปูนี่
เฮ้ย
กูเนี่ย
เร็วเร็วไปเลย เออ ไป
แม่จะซื้อสุกวันกินแล้วก็เลย
สินสวรรค์ พี่น้องกะคอยคำยามแรงเนาะมันกะสิได้อำลาผ้าจากพี่น้อง
เกียมก็
ได้ลาย
แต่พี่น้อง
สิได้ลาย
สีชวันกิน
ได้ลายแห้ง
เพื่อนเบิดน้องแรด ถือคือกู
ได้ลายแห้งพี่น้อง
นี่ก็ใช้นี่
มึง
ไง
น้อยใหญ่ เน้นอัดบาน
เจ้า
ค้างไว้กระปูนี่ทอดกินน้ำกันคักๆโลด
เออเอื้อนจะมากินเห็นบ่แล้วล่ะ
เพราะว่าต้องค้างให้ขี้ดินมัน
อาสิเฮ็ด ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นให้กิน
ให้มันไข่ขี้ดินก่อนพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินมันนี่มันสิยะมันสิแยะพี่น้อง
หลับพี่เอา
มันนี้เลย
ไปพี่น้อง ใส่เสือกำลัง หิ้วเขานี่นะก่อมันนี่
มื้ออื่นตอนเที่ยงมื้ออื่นตอนเที่ยงออกมา
คืออยาก เออ
บ่
เออ
เวลา มื้ออื่นตอนเที่ยงจะมาลงกับอ้าย นี่ค้างอยู่นะเออ ค้างอยู่นี่บ่ ค้างอยู่เนาะ มื้ออื่นมากินอยู่ที่ไหน
เออ มันบ่ไปบ่
มันไปยัง
เด้ทางดำนี่ แยกห้อยแยก กระปู
มันแตก ทางเลยเขาก็เอาแนวอัดไว้
ห้อยแยกกระปู
แม่เอากระปุกน้ำลาเอากระปุก
มันไต
มันสิบ่ไปกระปู
กระปูหันใส่กระทั่ง ห้อยหันใส่
ใส่กระคุ
ก็คู่แรง
ไปเด้อไปกันเด้อ อย่ามาท่าน เอาตามไปน้ำหนักหน่อย
ไปขี่ไปก่อนโหล เดี๋ยวล้างห้อยล้างยังไงเติมน้ำเติมในก่อนเนาะ
เอาจับแม่เอาแม่ขอสิถือให้ บ่ขอสิจับเองบ่ ตาย ตายได้กระปู ยานมัน
มันก็
ไปเป็นอ่ะขี่รถจักรน้ำอาดนั่นแหละ
โอ้กินปลาเซย
จับ
ทิมแห้งแล้วทิมมันก็ตายตัว
บ่ได้ดอก
แกะให้คนในเด้อจัก3-4โตเด้อมื้ออื่นขอยสิแกงใหม่นำ ก็สิมาอยู่หน้าแต่เช้าๆเออ4โตพอดีพอได้เอาเลือกตัวน้อย
เฮ็ดจะได้กินเนาะมื้ออื่นเนาะ
บ่เต็มทง
เออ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 
สมใหญ่ มีแต่กาบใหญ่ๆอู้
เออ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 
นี่ต้องจับ
เสียหลายได้บ่ได้เนาะกระปูเนาะ
ตัวนี้คล้ายๆกับปูฮีนเนาะ
ใส่ ตัวนี้ค่อยเห็นตัวรังหม่อง
ครบแล้ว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 
อุ้ยแตก มันอยู่ผืนผุนมากซิกๆมันขึ้นบ่ได้เด้เห็นเด้เอาในติดตัวน้อย
เอานุ่นเลย
เอาในตัวน้อยฮะ
น้ำบ่ก็ ค่าน้ำ
ได้เติบพี่น้อง
โอ้ยยังลาบ่หลายเนาะ
โอ้ยังหลายบ่หลายอยู่กลางห้อยมันเต่งเนาะ
นี่
ตัวใหญ่ โตได้มันคนนี้ปะก็มีได้เอาออกแล้วบ่ คนนี้ปะมันปะ เขาสิว่าป่อนซุ้มหัวกันเฮ็ดหยังวะ
อืมเออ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 
กาบใหญ่ๆไว้ให้ดูเขาเด้เนาะ
ตอนนี้มันหนาวปะ
ฮ่า
ตอนนี้มันหนาวปะก่อน
พอก็ใส่ตู้เย็นนะเนาะ
เก็บมาใหม่ได้
โอ้ยังหลายบ่หลายมื้ออื่นเก็บอีกเนาะนอนเนาะ
กินมันก็เนาะเนาะขามันแสบยังเก็บเนาะ
ตำ
มันบ่แสบก็บ่เก็บ
แซ่บโลดแด้กว่าเฮ็ดนี่
เออขอยอยากเบิ่งชิมก่อน
ตำบักหุ่งดีๆ ใส่ข้าวปุ้น มื้ออื่นพอดีตลาดอันนั้นเนาะตลาดวันค้าน
เออ
ตลาดบึงขาม
ไปซื้อเอามาทำ
ซื้อเครื่องเอามาตำ ใส่ตำกุ้งใหญ่ๆใช่เนาะ นู่น
กุ้ง
นู่นเนาะ
กุ้งเฮาบ่มี
กุ้งเอื้อนเด้อยู่เซ่ได้น้ำเซ่ค่ะ
ซื้อเอา
อืม
<laughs> ว่าตามพอดีมน
ไปกับอันนู้น ไปลองเอากุ้ง
ซิกซิกมัน ได้หลายเติบพี่น้อง ซิกซิก
เบิดแล้วบ่เบิ่ง มีหยังไปอีกก็
ยัง
อู้ได้หลายอะดิ
ลายได้กระปุกฮะ
อ่ะ
อันดิ
กระซ่าสิกินเนี่ยบ่เบิด
วันนี้
บ่แม่นตัวนี้ข่อยอันนั้นไล่
นี่ช่องนี่
อ่ะ <laughs>
เขาเอาใส่มึงยานี่
เอาใหม่ซุปใส่ฮะ
แม่นได้ป้ายเด็บมัน
มันเอา ติน
เออ ฮ่า
พอข่อยซ้อนแล้วเอาไล่มัน โตสูง
ครบ
โอ้ยตายแล้ว จับเอาแล้วแม่นอน
เออจะเลือดกา
<laughs>
จะมันจะเลือดกาพี่น้อง
คือสิซัว้ตายแท้
โอ
กระปูในกระคุกให้มันกัด
โห
โอ้กระปูหนานี่ยังทั่วเป็นเว้ย เจ็บแต่กระดอก ย่างมา เขาใช้ลาย
อันนี้ทางแห้งได้ดีกับขูสิมุน
อันนี้
ใช่เบิด
อันนี้นี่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 
หมดเลย
เออนุ่ง
<laughs> เลย
แฮ่
ไม่ได้ก็ได้คำหนึ่งไงได้
อ่ะพี่น้องกะเอาลาพาจากพี่น้องสิข้างไว้มื้ออื่นเจอกันเนาะคลิปฮอต่อพี่น้องเจอกันพี่นาบ๊ายบายพี่น้อง
ต่อ